เมนูเกี๊ยวแห้ง ลุงป๋องทำเกี๊ยวเองใช่ไหม
ครับทำเองครับ
เอ
เกี๊ยวแห้ง
รอสักครู่
จะเริ่มลอยขึ้นมา
มันจะลอยใช่ไหมลุง
ครับ
ไหนวิธีการทำให้เออเริ่มลอยแล้วนะเนี่ยเลยเกี๊ยวสุก
มัน ถ้ามันสุกมันจะเริ่มลอยขึ้นมา
เออถ้ามันสุกมันจะลอยแล้วเนี่ยคุณผู้ชมลอยแล้วเนี่ยเห็นไหมลุงอ๋องบอกเนี่ยลอยแล้วเห็นไหมตักแล้วนี่นี่นี่เออลอยอีกนิดอีกเนาะ
ครับรอให้มันสุก
เออ วิธีการดูเกี๊ยวสุกไม่สุกนะ นี่ครับ นี่ ตรงนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าแสงมาจากข้างหน้าเราไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นเรายืนอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับโอ้โหน่ากินมากคุณ ลอยแล้วเกี๊ยวลอยแล้วย่นนะใช่ไหม
ครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะย่น
รอให้มันสุกเพราะเพราะ
เนี่ย
เพราะเรากินแห้งต้องรอให้มัน
นี่ลอยแล้วย่น โอ้โหลุง โอ้ยร้อนๆเลยครับลุง สุดยอดจริงเลย นี่ครับสูตรน้ำหมูแดงเหมือนเดิมครับ นี่ครับ โอ้ย ชอบตรงนี้แหละลุงเอ้ยมันฉ่ำจริงๆลุงมีเติมเรื่อยๆป่ะเนี่ยลูกค้ามาไม่
หมดแล้วหมดเลยครับ
หมดแล้วหมดเลยเหรอ
ครับบางโทรก็ บางคนเขาก็โทรมาจองให้เก็บไว้ให้
ต้องได้กินน้ำหมูแดงใช่ไหมเออ
ครับ บางคนก็โทรมาจองไว้ให้ให้เก็บไว้ให้ครับ
นี่ครับ อย่าดราม่าลุงนะมือลุงสะอาดนะล้างหลายรอบผมเห็นแล้วนะไม่ต้องมาดราม่าผมนะ เรารับได้กันแบบนี้เนาะกินกันมานานแล้ว ลุงบอกขายกี่ปีแล้วบอกการันตีเลยดิ
ขายมาตั้งแต่ปีสี่สิบครับ
สี่ศูนย์นี่มันเท่าไหร่หกแปด
ยี่สิบแปดปี
จะสามสิบปีแล้ว
เก้าปี
แล้วสาขาญาติพี่น้องก็เต็มไปหมดเลยนะ
อ๋อมีหลายสาขา
เออ
ไป
ลุงอย่างนี้ชามเท่าไหร่
ถามอะไรอ่ะ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบนี่ครับเกี๊ยวแน่นๆเลยนะใช่เกี๊ยวเยอะๆเลยนะ
พิเศษ ธรรมดาสี่สิบครับ
ถ้าคุณดูในคลิปคุณจะเห็นเกี๊ยวเยอะมากแล้วห่อหมูด้วย
ครับ
อ่ะโอเคครับนี่ครับ
ธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบใส่ถั่วด้วยครับ
ใช่ ไปเลย อ่ะฝากร้านลุงอ๋องเหมือนเดิมครับใครอยากจะทานนะก็ตรงนี้นะเบอร์อยู่นี่เลย นี่ครับตรงนี้นะโทรหาแกได้ครับแกก็จะวิ่งเส้นพนมหลังตลาดพนม
ไปทั่วพนมครับ
ทั่วพนมสารคาม
ครับขอให้ให้โอกาสคือต้องโทรจองไว้ถ้าจะกิน
ขอขอให้โทรมาบอกกันแล้วกันเนาะ
โทรบอกก่อนจองบางคนก็จองจองล่วงหน้าก่อน
อ่า
วันนี้กินพรุ่งนี้
ส่วนเรื่องงานกฐิน
งานศิลป์
ใครจะจ้างลุงอ๋องเหมาจ้าง
ปีนี้แถมทุกวัดครับ
อ่า สมมติเหมาสี่พันลุงอ๋องแถมสามสิบชามอะไรเงี้ยเพิ่มไปยี่สิบสามสิบชามก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
แล้วแต่โอกาส แต่แถมให้ทุกวัดแน่นอนอ่า
แต่แถมทุกวัดครับ ปีนี้ตั้งใจแถมทุกวัด
จัดไปครับ โอเคครับ ขอบคุณมากลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ